ตอนนี้นะผมอยู่ตรงซอยคอนแวนต์ครับผมตรงสีลมนะผมอยากพามากินร้านนี้มากข้าวโซอิเขาเรียกว่าเป็นเหมือนข้าวซอยเอามาฟิวชั่นนะเอามาฟิวชั่นให้แบบรสมีการตอบโจทย์มากขึ้นนะครับข้าวซอยปกติเนี่ยก็อร่อยอยู่แล้วใช่ป่ะแต่อันนี้เขาเอามาฟิวชั่นทำให้แบบมีรสชาติที่แบบแตกต่างออกไปนะแต่ผมบอกเลยว่าร้านนี้น่าสนใจมากนะครับมีหลายคนบอกแล้วก็คิวเยอะมากเขาเรียกว่าเป็นข้าวซอยฟิวชั่นแล้วมีความที่น่ากินมากๆ
อร่อยนะชอบอ่ะ
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม อืม อร่อยจริงคนอยู่อร่อยมากๆครับ ตอนนี้นะผมอยู่ตรงซอยคอนแวนต์ครับผมตรงสีลมนะผมอยากพามากินร้านนี้มากข้าวโซอิเขาเรียกว่าเป็นเหมือนข้าวซอยเอามาฟิวชั่นนะเอามาฟิวชั่นให้แบบรสมีการตอบโจทย์มากขึ้นนะครับข้าวซอยปกติเนี่ยก็อร่อยอยู่แล้วใช่ป่ะแต่อันนี้เขาเอามาฟิวชั่นทำให้แบบมีรสชาติที่แบบแตกต่างออกไปนะแต่ผมบอกเลยว่าร้านนี้น่าสนใจมากนะครับมีหลายคนบอกแล้วก็คิวเยอะมาก
อยากกินอ่ะ
อยากกินไหม
อยากกิน
เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก
จริงเหรอ
แล้วก็แบบแล้วก็คนเยอะด้วยเอาตรงว่ามันมีคนเล้าหรือวันนี้เจนแบบย้ำมาบอกว่าวันนี้จะมาถ่ายข้าวโซอิฉันมาด้วยเอาโอเคอะไรไหนๆก็ชอบข้าวซอยเดี๋ยวผมก็เลยพามากินด้วยนะครับเธออยากกิน
แต่งเป็นสาวญี่ปุ่น
เธออยากกินข้าวซอยฟิวชั่นป่ะ
เขาชอบซอยซอยทีที
ไปซอยซอยซอยยิกยิกอะไรนะ
เชื่อผม ไปดูข้างบนครับอย่าไปฟังมันเยอะ มาฮะอันนี้มาแล้วครับผมคือเขาเรียกว่าเป็นข้าวซอยฟิวชั่นแล้วมีความที่น่ากินมากๆอย่างของเจนเนี่ยอันนี้เป็น recommend เลยใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าข้าวซอยเลยนะฮะ
ข้าวซอย เนื้อน่องน่องลายใบพาย
เกือบเกือบ เกือบ
อันนี้เป็นข้าวซอยเนื้อน่องลายใบพายแล้วของผมอันนี้เป็นกุ้งกับหอยเชลล์เป็นข้าวซอยอันนี้เป็นข้าวซอยไก่กับหมูตุ๋น
ค่ะ
น่ากินเกี๊ยวนี่ก็น่ากินอาจจะกินเลยครับไม่ให้การเสียเวลา
หิวหิวหิว
นี่นะใส่นี่นะ
แบบว่า
เขาให้อะไรมาผมว่าต้องใส่หมดแหละ
ไม่รู้ว่าผมใส่หมดละ เห็นนะฮะ น่ากินมากนะครับ
ชิมก่อนชิมก่อน
รสชาติเป็นไงพี่เจน
อร่อยเป็นรสชาติแบบ ฟิวชั่นอะเข้มข้น
อืม ที่จริงเขามีมานานมากแล้วนะที่จริงผมจะมาถ่ายตั้งแต่เขาเปิดแรกๆแล้วอะแต่คือคนเขาเยอะมากๆแล้วก็เพิ่งได้มีโอกาสได้มานะครับข้าวซอยปกติก็อร่อยแล้วเขาเอามาฟิวชั่นมันก็ทำให้ถูกปากกับกินง่ายขึ้นกับคนคนสมัยนี้นะครับ
ใช่ ใช่
นี่ผมผมใส่ทุกอย่างมาเลยนะมันก็จะมองงงๆนิดนึงผมเห็นมานานแล้วนะข้าวซอยโซอิแล้วก็จะมาว่าจะมากิน
จริงๆเห็นตั้งแต่เชียงใหม่แล้วชวนเขามากินตั้งแต่เชียงใหม่
ตั้งแต่จะมากินตั้งแต่แรกแล้วแต่เขาไม่เคยมากินเลยเพราะเขาชอบชวนไปซอย
คือเขาไม่ค่อยซอยค่ะ
อ๋อ
กินกันครับผม นี่ครับ เด็ดมาก
เมื่อกี้อะไรซอยซอยอะไร เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรวิ่งมาเลยได้ยินซอยอะไร
ข้าวซอย มันมีความหอมมันแล้วผมว่ารสชาติมันกลมกล่อมมากๆขอพูดตามเนื้อผ้านะครับอร่อยจริงๆครับพอฟิวชั่นเสร็จแล้วมันรู้สึกว่ามันทานได้ง่ายดูดิครับ
อร่อยนะชอบอ่ะ
พอใจกินอร่อยอ่ะ อืมชิ้นใหญ่มาก
อร่อยมาก
อร่อยจริงคนดูอร่อยมากๆครับถ้าเต็มสิบผมก็ให้สิบนะที่ให้เต็มเพราะว่าผมรู้สึกว่าทานง่ายและรสชาติกลมกล่อมอร่อยแต่บางคนเขาอาจจะชอบกินข้าวซอยพื้นเมืองอันแล้วแต่คนนะแต่อย่างเงี้ยพอมาเป็นฟิวชั่นแล้ว ข้าวข้าวโซอิเขาทำได้ดีมาก อือฮึอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นเนื้อน่องลาย
นี่ชิ้นนี้เหรอโต๊ะ
ไม่ได้กินคนคนคน แม่ง อยากกินนะกุ้งกุ้งครับ อืม อือหือ นี่
อืม
นึกก็นึกก็เป็นหมูทอดเป็นไส้อั่วนะครับเห็นไหมครับข้างในเป็นไส้อั่วแล้วมาชุบแป้งทอดลองกินเปล่าๆครับ อร่อยมากๆ
นี่คืออะไรน้ำพริก
มันพริกหนุ่ม ไม่ใช่
อืม
โดนใจเลยนะชอบเลยชอบเลยครับ
ชอบกิน อุ๊ยขอเปลี่ยนนะไม่กินอันนี้ละ
ไม่เอา
ได้เหรอ
กินไปของฉัน
ได้เหรอ
อันเนี้ยเดี๋ยวพี่เขาจะมาเบิร์นให้นะครับ นี่
อ่าเป็น
เป็นข้าวซอยแห้ง lobster ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
โอ้ ตายแล้ว
แบบแห้งก็อร่อย
เจนบอกว่าแบบแห้งก็อร่อยเอานี่ลองเป็นเกี๊ยวยอดนิยมของเขาลองดูครับ อืมอร่อยมาก เขาเรียกว่าเกี๊ยวอะไรนะครับ
เกี๊ยวโซอิ
อร่อยครับตั้งแต่ผมกินมาทุกเมนูเนี่ย ผมรู้สึกว่า ทุกเมนูน่ะมีความอร่อยแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาเลยจริงๆอ่ะผมว่าอร่อยมากอร่อยปะ
เต้าหู้เขาบอกว่าเหมือนแบบทุกโต๊ะมาจะต้องสั่งเป็นของทานเล่น
อันนี้เป็น ยอดฮิตของร้านนะครับ
โอ้เห็นปลาเลย
จิ้ม นี่ครับ โอ้โห
เนื้อสัมผัสเป็นไง
เหมือนลูกชิ้นปลาเลยอ่ะ
อ่าเหมือนลูกชิ้นปลา
เพราะว่าเป็นถั่วเหลืองร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเด้งและนุ่มอ่ะ
อืม
เด้งและนุ่มอ่ะมันอร่อยตรงเนี้ย รสชาติดีอ่ะ ดูดิเนี่ย เนื้อแบบ อันนี้เป็นเมนู recommend ของเขานะ ส่วนอันเนี้ยเราที่จริงอ่ะของเขาจะมี add อะไรเพิ่มด้วยใช่ป่ะ
ท็อปปิ้งอ่ะ
อืม
เพิ่มก็ได้อีก
add on แบบนี้มาได้เดี๋ยวผมเอามาใส่ในแห้ง หรือใส่นี่ได้ไหม
เออ
อันหนึ่งอันนะ นี่นะ ปกติอะเมนูแบบเนี้ยทางข้าวโซอิเขาคิดว่าไงรู้ป่ะเหมือนทำกินกันเองแล้วเขาก็เลยมีคนมา add แบบเนี้ยแล้วก็กลายเป็นกระแสไปพักใหญ่ๆพักหนึ่งคือง่ายๆครับสะดวก โอ้โหดูดิ
แบบ มีแต่ไข่
พอไข่กุ้งมันเคลือบไปที่เส้นแล้วมันมีความน่ากินมากเลยนะ โหอันนี้นะไม่แบบไม่ได้รีวิวแบบฟินขนาดนี้มานานแล้วนะ ไปครับ อืม
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือ
เอ็นตุ๋นครับผม
เป็นท็อปปิ้งเอาไว้กินกับอะไรครับ
อันนี้เนื้อ ใส่อยู่บนหน้าข้าวซอยอยู่แล้วครับผมแต่อันนี้คือสั่งเพิ่มเหมือนกับประมาณว่า
อ๋อ
เป็น
แยกออกมาได้
สั่งท็อปปิ้ง
เป็นท็อปปิ้ง
แล้วมันสามารถใส่กับแห้งได้ป่ะครับ
ได้
ซึ่งเอ็นของเราเนี่ยนานๆจะมาทีไม่ได้มีตลอด
อันนี้คือนานๆจะมาทีไม่ได้มีตลอดด้วย
ใช่ค่ะ
ดูดิ อุ้ย อันนี้คือตัวพรีเมียมของเขาครับเขาเป็นเนื้อวากิวนะครับวากิวอิวเตะ เอฟ วัน ครับที่เขาแข่งรถกันนะครับอ๋อโอเค
on top ด้วยไข่กุ้ง
mix เองได้หมดเลยนะคะว่าอยากเอาอันนี้ไปอยู่กับอันนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่บังคับ
สามารถเลือกได้เลย
สามารถเลือกได้เลย
เนี่ยคือข้อดีนะครับความสนุกของการกินข้าวซอยแบบ ดี ไอ วาย ได้
อันหนักนะ
เออแบบคูณศักดิ์เลย
ไปครับ ไปครับ อืม อันนี้เป็น lobster นะครับ ไปครับ
อืม อร่อยไหมแบบแห้ง อร่อย
มาทีมงานมาให้ทีมงานชิม
ข้าวซอย ทุกอนูคือไข่อร่อยนะกลายเป็นว่าผมเหมือนจะชอบแบบแห้งมากกว่าด้วย
ไม่รู้แต่พี่รู้สึกว่าตั้งแต่กินมาพี่รู้สึกว่าพอมันมันเป็นการฟิวชั่นแล้วอ่ะมันง่ายมันอร่อยมากผมกินเมนูพรีเมียมดีกว่าครับวันนี้วากิวอิวาเตะ เอฟ วัน ดูครับเนี่ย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 แผ่นเนี้ย โหน่ากินมากนะ เห็นไหมครับ
เป็นเนื้อวากิวแบบเป็นแผ่นๆเลย
โอ้โห ส่วนมากเมนูไหนมาแล้วคนสั่งเยอะที่สุดครับ
จริงๆน่องลายใบพาย
น่องลายใบพาย
เมนูที่พี่ที่มีกินตอนแรกใช่
อ๋อเมนูแรกที่ผมกินใช่ไหม อันนี้อันนี้กินกินแบบขอบๆก่อน
ไง ขึ้นสวรรค์เลย
นรกอยู่แล้ว
ด้วยความที่เนื้อเนี่ยดีมากๆนะครับพอมาใส่ในข้าวซอยที่มันอร่อยอยู่แล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้อร่อยเพิ่มมากขึ้นอีกนะ ยิ่งแบบรู้สึกว่าแบบ อยากได้สักเจ็ดแปดสิบแผ่น นานๆมาทีไป เออมากินกับเอ็นบ้างนะ ผมให้ทีมงานทุกคนมานั่งชิมรู้ป่ะเพราะว่าร้านนี้ผมให้แผ่นป้ายของผมด้วยไงผมเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาช่วยกันยืนยันหน่อยว่ามันมีความรู้สึกเป็นไงวะรู้ <laughs> เฮ้ยมันมัน
จัดทำเอง
จัดคำ
อ๋อ
จัดทำเอง
เออถ้าถ้ามองแบบมันก็เหมือนเอาเนื้อใส่แต่จริงๆก็ทำงาน
เออ เออเอาเนื้อเอออ่าเข้าใจแหละ
ข้าวซอยนะ
อ่ะลองดูลองดูลองดู
อืม อร่อย
อร่อยไหม
เออรู้สึกมันค่อยๆมารสทุกอย่างองค์ประกอบทุกอย่างของข้าวซอยหวานมันเผ็ด
เป็นแบบ
เค็มนิดเปรี้ยวหน่อย
ดีนะตอบโจทย์มากนะพี่ปูปกติพี่ปูชอบกินข้าวซอยไหม
ไม่ค่อยเข้าซอยฮะส่วนใหญ่จะอยู่หน้าถนน
อ๋อเป็นถนนใหญ่เนอะ
ครับ
ครับพี่ครับพี่ไปเล่นหน้าโรงเรียนคอนแวนต์เนอะ <laughs> อ่ะลองลองกินดู พี่ปูกินแล้วพี่ปูรู้สึกยังไง
คือรสชาติมันนัวคือดีมากเลยอ่ะ
อร่อย สิบคะแนน พี่ปูให้เท่าไหร่
ผมให้ยี่สิบ
โอ้ยให้เกินคุยกันที่ดูดิเขาให้ยี่สิบเลย
ขออีกจานได้ไหมฮะ
โอเคมีคนยืนยันแล้วพี่ขอบคุณมากโอเคใครจะมากินร้านข้าวโซอิเนี่ยมีข้าวซอยที่เป็นแบบฟิวชั่นนะครับนะแวะมาได้ครับที่ซอยคอนแวนต์นะครับผมผมหันกล้องไปทางนู้นเดินไปถามเขาหน่อยดีกว่าว่าเขาเปิดกี่โมงพี่บอกให้ผมหน่อยครับ
โยน
ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับผมจะเปิด สิบโมงครึ่งนะครับผมถึงสามทุ่มแล้วก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่านักขัตฤกษ์นะครับจะเปิด สิบโมงตรงจนถึงสามทุ่มครับผม
อ่าใครอยู่เชียงใหม่ก็แวะกินที่สาขาเชียงใหม่ได้แล้วก็สาขาพารากอนชั้น จี นะแวะไปในข้าวโซอินะครับอร่อยจริงเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่มาให้เขานะ กรอบกรอบกิตติมศักดิ์ แต่ตั้งแต่พูดแบบนี้ร้านแรกยังไม่ได้เอาไปให้เขาเลย ก็เดี๋ยวเอาไปให้พร้อมกันเลยเพราะตอนนี้สะสมอยู่นี่เป็นร้านที่สิบที่ได้แล้วจาก หนึ่งพัน กว่าร้านค้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับเทปนี้อร่อยบอกต่ออยากให้ทุกคนได้ลองกินครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
เหมือนรายการทีวีไงพอเวลาแบบกินแล้วก็มีจะต้องมีเพลงแล้วก็เต้น
นี่ไม่ใช่รายการข่าว
เอออย่างนี้แหละ